สวัสดีนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนู อเมริกาโน่น้ำผึ้ง มะนาวนะคะ เดี๋ยวบด กาแฟก่อนนะคะ โอ้ย โอ้ย ขาตั้งกล้อง เดี๋ยวนะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะ ขาตั้งกล้องล้ม โอเคได้ละ บังเอิญว่า <laughs> โอ้ยขาตั้งกล้องนะคะ มาอยู่ข้างกับเครื่องบดนะคะ ก็ เกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะหันกล้องใหม่ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ เอาหันกล้องใหม่ก่อน โอเค เหมือนเดิม เครื่องชงตัวนี้เป็นเครื่องเล็กนะ แต่ว่า คือใช้ที่บ้านก็ได้นะคะ หรือว่าใครเปิดร้านคาเฟ่เล็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารเขาเรียกว่าร้านน้ำที่เป็น น้ำโบราณก็อันเนี้ยมีเครื่องนี้ได้มีหลายแบบเครื่องมีหลายแบบนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะนำเสนออีกเครื่องนึง ทำทานที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะ มาซื้อทานที่ร้านนะคะ steam นมก็สวย เดี๋ยวรอบหน้าจะมา stream ทำลาเต้ให้ดูทำลายได้ด้วยนะ เหมือนเดิม กำลังมากำลังมา อันนี้เป็นอเมริกาโน่ น้ำผึ้งมะนาวน้ำก็จะมีอุปกรณ์คือน้ำผึ้งนะหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่ มีมะนาวนะคะ มีเกลือเด้อเกลือ แล้วก็มีดอกไม้ตกแต่งนะคะ ได้แล้วได้แล้วจ้ะ ครีมมาสวยเลยทีเดียวนะคะ ครีมมาสวยเด้อ จึ๊บ นี่ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปเลยน้ำผึ้งนี่นะคะ แล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ เราก็จะคนให้มันละลายนะคะ คนให้ละลาย แล้วก็จะใส่มะนาวนะคะ ใส่มะนาวลงไป ก็เป็นที่บีบมะนาวธรรมดาแล้วใครสะดวกยังไงก็ใช้อันนั้นนะคะ ก็จะใส่มะนาวลงไป ใส่มะนาวลงไป เรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงเกลือนิดนึงนะคะ เกลือนิดนึงใส่ไปนิดเดียว นะคะให้มันเข้มข้นนัวๆนะคะ คน คน เรียบร้อยค่ะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวเรียบร้อยน่าทานมากนะคะ ไปทำทานกันได้นะคะ หรือว่ามาทานที่ร้านกาแฟในสวนธาตุพนมได้นะคะ เจอกันค่ะ